ไม่ ไม่มีอะไรทำเลยว่ะ เบื่อว่ะ
เออ ร้อนด้วย ไปหาเล่นน้ำกันดีกว่าไหม
ทุยเดี๋ยวก็จม
หาอะไรทำดี
ไปเก็บลูกยางกัน
ต้องหาใครคนหนึ่งไปด้วยดิ
เออ ใครวะ
พี่เปิ้ลไง
ไปงั้น
ไปกันเลย
เปิ้ลอยู่บ้านไหม เปิ้ล
โอ้ยใครเรียกกูวะ มีได้พวกเอง
เก็บลูกยางไหม
ฮะ
เก็บลูกยางไหมหิว
หรือยัง
หิว
เออไปดิพี่ก็เหงาเหมือนกันนี่ ไปไปงั้น ลุย
อู้นั่นไงเยอะแยะเลย
แล้วใครจะปีนวะ
โอ้ยออกไง
อ๋อปะโอ้นะออก
โอ้
โอ้น้อยออก
ยออก
พี่เป็นปีน
อ้า พี่เปิ้ลปีน
จัดได้จัดไป สูงก็จะปีนให้กินเนาะ
เย่
ใช่ใช่พี่ใช่พี่ ครับจากการโอนให้ออกเมื่อกี้ผมก็ได้เป็นคนปีนนะครับแล้วผมก็จะปีนไปนั่นแหละสูง นั่นแหละครับ ไปไปลุยกันเลย Let's go
สำหรับวันนี้ลูกยางเราก็ได้แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่ามันเก็บยากมากครับ มีแต่ลูกเน่า ไม่ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ แกครับ ง่ายกว่าเลย
ไม่ถึง ไม่ถึงห้าลูกด้วยซ้ำ